โอ้วันนี้พีก็จะพาไปใช้ชีวิตกับพีหนึ่งวัน เย้ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสามสิบเอ็ดนาที เจ็บท้อง กินกาแฟไปหรือเปล่า อืม ช่างมัน เช้านี้ ที่เป็น productive สุดๆ ที่จริงมันเป็นคลิป productive ได้เลย แล้ว สิบสอง สิบสี่ พี่ก็ได้ข้าวเรียบร้อยแล้ว เย้ ไอ้โอ้ทุกคน พี่ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว พี่ก็ใช้ toner pad ในการที่แบบก่อนแต่งหน้า ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบห้าแล้ว พี่ก็นั่งทำงานเพลินเกิน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้พีก็ แต่งหน้าทาลิปเรียบร้อยแล้วอาจจะดูอ่อนๆนะทุกคน เออ ช่างมัน เราได้แต่งหน้าแล้วมีกำลังใจที่จะไปเรียนแล้ว เดี๋ยวพี่จะพกไอ
พิซซ่าปะเนี่ย
ทุกคนเราจะมารีวิว น้องแรกน้องแรกโดนัทไลบรารีกันนะคะทุกคน ใครจะเริ่มก่อน มึงอ่ะ
เราเลิกแล้ว
โอ้โหหน่อยดิ
เราเลิกแล้ว
ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่เย็นนี้จะไปตาก
ถ่ายจริงเหรอ
จะไปตากลม
โอ๊ยโทษไหนขอถือได้ปะ เล็กใหญ่ไง
อยากกินเล้งอ่ะเออไม่ใช่อยากกินอะไรเมื่อวานนี้ไปกินอะไรนะ เออเติม
วันนี้นะคะ ก่อนเลิกเรียนเราต้องเพิ่มลิปเข้าไปหน่อยเพราะว่าอากาศ
เบเกอรี่น้องจอบปะ
อากาศก็หนาว ปากก็ซีด น้องคนนั้นน่ะ เราก็เลยต้องทาลิปสปอนเซอร์เข้าได้นะคะลิปของเมเบลีน
น้องจอบ เบเบลเลอร์เหรอเหมือนมาเดียวอ่ะ วีอยู่กับเจน นี่เอาเลยตอนนี้เรากำลังเดินกลับ เพื่อจะไปดูบอลลิฟ
น้องพี่ถ่ายกูด้วยแล้วก็บอกว่าคนนี้โสด
เออวันนี้คนนี้โสดนะวันนี้อะไร ขิมโสดวัน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ จุฬาพัฒน์สิบสาม มาที่คณะเพื่อมาเอาของ เร็ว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  มีใครจัดอะไรให้หรือยัง
ไปอะไรกัน
วันนี้จะไปหาผู้ชายค่ะ
ค่ะ วันนี้หน้าเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
กระต่ายฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
กระต่ายหายเจ็บท้องแล้ว
อาจจะยังค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอก่อน
เพราะว่า เพราะว่ากระต่ายไปหาได้เจอผู้ชายแล้ว
อาจจะยังนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่
ทุกคน อิ่มไหม เราอิ่มมากต่อไปเราก็ <laughs> โอ้ยเอีย สวัสดีนะทุกคนตอนนี้ ก็แข่งบอลเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา กี่ทุ่มวะ ตอนนี้ เอ้า สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด มืดมาก ประตูก็ปิด เราต้องไปออกประตูใหญ่ ฮัลโหลทุกคน พีก็ถึงคอนโดแล้ว มันไม่ใช่คอนโดหรอก มันคืออพาร์ตเมนต์ที่แบบ เอาจริงๆ เอา feel ดีปะ คือกล้าจับแบบโทรศัพท์ เพราะมันรู้สึก ฮัลโหลทุกคน อ่ะ มาเล่าต่อ ก็คือ อ่ะ เล่ายังไงต่อ ก็คือการใช้ชีวิตเนาะ ในรั้วจุฬา ในรั้วมหาลัยอ่ะ พี่พูดแบบในมุมกว้างเลยนะ ก็คือในรั้วมหาลัย ปีหนึ่งก็รู้สึกว่า มันมีอะไรให้ทำเยอะ อืม มีอะไรให้ทำเยอะ พอขึ้นปีสอง ปีหนึ่งเทอมสองอ่ะ เราเริ่มรู้ระบบแล้ว อืม เราเริ่มรู้ระบบงานทั้งหลักทั้งหมดแล้ว เราเริ่มรู้ระบบงานว่าเราจะวางตัวยังไง เราจะเตรียมตัวสอบยังไง พอแบบ พอมาขึ้นปีสอง พี่รู้สึกว่า มันเรียนเยอะไหม พี่ว่ามันเรียนเหมือนปีหนึ่งเทอมสอง มันไม่เหมือนปีหนึ่งเทอมหนึ่ง เพราะปีหนึ่งเทอมหนึ่งมันเหมือนอัดเนื้อหาใช่ปะ พอมาปีหนึ่งเทอมสอง รู้สึกว่า มันว่าง ว่างว่างเช้า อืม เรียนเช้าน้อยลง เรียนเช้าน้อยลง แล้วก็เรียนบ่าย อย่างเช่นเรียน เรียนเช้าวันอังคารหรือวันจันทร์นี่แหละ แล้วก็วันศุกร์ประมาณนี้ พอมาปีสองเหมือนกันเลย แต่ปีหนึ่งอ่ะ ก็คือเรียนเช้าตั้งแต่แปดโมง ก็คือมันก็มันเหนื่อยคนละ feel อะ ประมาณนี้นะทุกคน พี่ที่พี่หายไปพี่กำลังไปจัดกระบวนการกับการใช้ชีวิตของพี่ เพราะพี่แบบติดเล่น หนึ่งติดเล่นเลย คือติดเล่นแบบบ่อยมาก แล้วตัวเองแบบเชี่ยเกรด พอเกรดออกมาตัวเองก็ตกใจ ก็เริ่มใหม่ reset ใหม่หมดเลย โฟกัสกับจุดที่ตัวเองได้รับ โฟกัสงาน โฟกัสแบบหนัง iPad เออ ปกติก็จะมีเกมนั่นเกมนี้ แต่ตอนนี้ก็มีแต่ก็เล่นน้อยลง มันเบื่อแล้วอะทุกคน เออ แล้วก็เพื่อนสังคมเหรอ ในคณะของพี มันมีหลายรูปแบบ มันมีสำหรับพีนะในมุมมองของพี มันดีบ้าง ไม่โอเคบ้าง ดี ดีเลยกับปานกลาง คือปานกลางก็คือเราพูดคุยได้ ดีเลยก็คือเราจะพูดปัญหาว่าเราปรึกษานั่นปรึกษานี่ แต่ถ้าเกิดไม่ดีเลยก็จะแบบ หรือยังไง การตัดสิน การตัดสินคนยังไงต่างๆ พี่ก็ไม่สนใจอะทุกคน พี่ขอไม่เล่าต่อแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไปเจาะจง แต่พี่ พี่ไม่ได้เจตนานะ ก็คือใน ในการใช้ชีวิตของพี่ก็คือเราต้องเดินหน้า มันจะดี มันมี มันมีดีบ้าง ไม่ดีบ้าง อืม แต่ภาพรวมของพี่ก็คือกลางๆหมดเลย มันได้ว่าวันนี้เราอยู่เป็นเส้นกลาง มันก็มีแบบขึ้นบ้าง น้อยบ้าง อารมณ์เสียบ้าง อืม แต่ก็ enjoy กับใช้ชีวิตอะทุกคน พี่อิจฉา อ่ะ พูดคำว่าอิจฉาปีนี้ อยากเล่นวอลเลย์อีก อยากแข่งเฟชชี่อีก เออ อยากเป็นเฟชชี่ แต่รวมๆสนุกนะ สนุกได้เป็นพอได้ตัวเองมาเป็นโค้ช มันรู้สึกว่าเราต้องมีสติและความใจเย็น ไม่ใช่อารมณ์เสีย ตะโกนใส่เด็ก คือถ้าเกิดเราจะ support เราต้องแบบเห็นใจเขาและเห็นใจเรา เออ ก็เลยแบบค่อยๆพูด ลูกที่เสียช่างมัน ช่างมัน พี่ก็บอกน้องใช่ปะ น้องก็บอกว่าโอเคโอเค แต่น้องหน้า แต่หน้าพี่ก็ไปแล้ว แต่พี่บอกว่าไม่เป็นไร คือมันเข้าใจเกมปะ การทุกคนน่าจะเป็นอะไรแบบนี้ เออ feel feel แบบนี้ เพราะอารมณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ก็ดี ใช้ชีวิตรวมๆในมหาลัยอะ พี่ดูภาพรวมก็สนุก enjoy มีเพื่อน หลากหลาย พอขึ้นปีสองและทำบ้านรับน้องสนุกมาก และได้ทำกับเพื่อนเศรษฐศาสตร์ อี บี เอ บี บี เอ วิศวะสัตวแพทย์ แพทย์ นั่นนี่มีหมดเลย ที่พี่คิดไปแบบปุ๊บแต่พอคือเขาน่ารักมากคือไอเราก็จะว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆอินเตอร์ก็จะแบบเนิร์ดเออเป็นแบบพูดอังกฤษนั่นนั่นนี่แต่จริงๆเขาชอบเมาส์มอยเหมือนพีมากเออก็แบบ feel นี้ก็สนุกพูดคุยเมาส์มอยคณะเป็นยังไงเรียนยากไหมเราก็ถาม วันนี้พีทำภารกิจไม่สำเร็จหนึ่งอย่างเพราะว่าพีง่วงพีน่าจะเหนื่อย เพราะว่าพี่ชวนน้องรหัสไปกินตีน้อย แต่ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้าก็เหนื่อยโอ้เหนื่อยมากพี่ก็อิ่มด้วย วันนี้พี่ก็ทำภารกิจเป็นทำงานโปสเตอร์เสร็จ แล้วก็สร้าง สร้างแอปวอลเลย์บอลทีมวอลเลย์บอลของสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร อยู่ตรงนี้เลยอุ๊ยอยู่ตรงนี้ตึดึงเดี๋ยวพี่จะแปะให้ พี่อาจจะตัดต่อไม่เก่งเพราะไม่ได้ตัดต่อนานมากและหายจากยูทูบนานมากๆ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถ่ายคลิปกับพีก็ขอบคุณเพื่อนๆและขอบคุณคนดูที่มาดูพี support พีมาดูแบบดูแป๊บๆถือว่า support แล้วนะ ก็คือยอดวิวอะไรแบบนี้บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพีมาแชร์อีกเรื่อยๆบ๊ายบาย